สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้สิมาฆ่าพี่น้อง มาฆ่ามากำจัดมดคันไฟ ในโคนต้นมะพร้าวพี่น้อง ดูเอาดูเอา เบิ่งเนาะพี่น้อง หลายแท้ๆ โอ้ เห็ดเฮือนเห็ดหางใส่ อดบ่ไหวแล้ว นี่ใช้ตัวนี้เลยพี่น้อง กำจัดให้สิ้นซาก ฆ่าปลวกแมลงสาบหมด อันนี้ Yaisom ซื้อมาไว้ไอ้ฆ่าแมงหนามนะ แมงปากดูดนะ ที่ดูดกินน้ำเลี้ยงใบมะพร้าวนั่นแหละ ยังบ่ทันเคยใช้จากเทื่อพี่น้อง เอามาลองใช้กับมดแดง มดแดงไฟบ้านเฮาเนาะ บ้านบ้านเอิ้นมดแดงไฟ หรือว่ามดคันไฟเหมือนกันค่ะ อีกสักครู่กะ เริ่มตายเรื่อยๆพี่น้อง หลายคักโพดแล้ว โอ้อันนี้ต้นที่ฆ่าก่อนเมื่อกี้เนี่ย มันก็เริ่มตายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยโอ้เบิ่งเอาพี่น้อง หวยมดแดงคันไฟนี่ มดแดงไฟนี่นะ หลายคักแท้ๆ โอ้ย ก็บ่อยากโหดปานใดดอกพี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดแนวใดเนาะ มาทำลายอันต้นมะพร้าวเฮานี่แหละ มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดรังใส่ เฮ็ดให้ต้นมะพร้าวก็เป็นเพลี้ยพร้อมพี่น้อง เพลี้ยมดแดงไฟนี่แหละ เคยหลายหลายวิธีหลายสูตรอยู่พี่น้อง มาคือเก่า โอ้ย จะเฮ็ดแนวใดเนาะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ก็ต้องจำใจใช้ตัวนี้เลยพี่น้องเอ้ย ตายกรัง เบิ่งดีกว่าผู้ โอ้ย บ่ได้ธรรมดา เยอะมากๆนะคะเนี่ย ฉีดพ่นไปเลยพี่น้อง กระป๋องเดียวก็ใช้ได้ตั้งหลายต้นพี่น้องเลย ไม่เปลือง เพราะว่าบ่ได้ไปฉีดพ่นตัวอื่นนำเลยจ้ะ อันนี้ก็คือต้นที่ฉีดพ่นมาเมื่อวันก่อน อันนี้ฉีดพ่นก่อนไปนำแล้วก็มีพี่น้อง ลองเบิ่งตอนแรกๆก็ได้ ลองแค่ต้นสองต้นก่อนนะพี่น้อง พอได้ผลก็เลยเอามาฉีดอีกกระป๋องเก่านั่นแหละพี่น้องยังบ่ทันเบิดอยู่ ซื้อกระป๋องเดียวนี่ก็ใช้ยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง พูนพูนเบิ่งเอา ดูเอาดูเอา บ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าต้นมะพร้าวก็เยอะเหมือนกัน ขึ้นไปเฮ็ดรังฮอดในต้นมันก็มีพี่น้องเฮ็ดขวยเฮ็ดหยังขึ้นไป เพิ่นละแห้งหลายไปเต็กนะพี่น้องเบิ่งกว่าไข่เนาะ เบาะไข่แพร่ลูกออกมาเต็ก หลายต้นขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นแค่ต้นเดียว เกือบเบิดสวนเลยพี่น้องบ่ได้ธรรมดา เฮาฉีดพ่นแล้วมันก็เริ่มตายไปเรื่อยๆพี่น้องอันนี้ นี่บ่ตกหล่นปล่อยปล่อยลงพื้นเลย ใจก็บ่อยากให้เฮ็ดใส่แล้วเนาะหมดกับชีวิตคือกันหมดแรง แต่ว่าเป็น มันก็เป็นศัตรูพืชของเฮาเนาะพี่น้อง ต้อง โหดไว้ก่อน บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ต้องทำ กำจัดไปเลยพี่น้อง อันนี้คือต้นที่บ่มีมดคันไฟพี่น้อง ไส้เดือนหรือขี้จะเดือนบ้านเฮาก็ไม่เฮ็ดขวยเฮ็ดหางใส่อยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งเอาปลอดภัยค่ะ